วันนี้นะคะก็จะเป็นการสอนเรื่องการบวกจำนวนเต็มนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะไปทบทวนกันก่อน นักเรียนยังจำเรื่องเส้นจำนวนได้ไหม ถ้าครูบอกว่า-1 -2 -3 -4 -5 เนี่ย มันเป็นจำนวนเต็มอะไร เป็นจำนวนเต็ม ลบ ต่อมาแล้ว0ล่ะ 0เป็นจำนวนเต็มอะไร จำนวนเต็ม 0ส่วนฝั่งขวาก็คืออะไร จำนวนเต็มบวก วันนี้ครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำ กิจกรรมของเราชื่อว่า ฝาขวดหรรษา มาดู กำหนดให้ ฝาสีฟ้าเนี่ยแทนบวก1ฝาสีแดงแทนลบ1แต่ถ้าทั้งสองอันนี้มาจับคู่กันบวก1กับลบ1ก็จะเหลืออะไร0ก็คือถ้าสองอันนี้รวมกันปุ๊บจะได้เท่ากับ0ก็ลองดูพอยครูไปก่อน ดูตัวอย่างที่1ก็คือ ให้นักเรียนแสดงผลลัพธ์ของ2บวก5 2บวก5หมายความว่าอะไร แสดงว่าเราต้องมีขวดสีอะไร สีฟ้า สีฟ้า2อันถูกไหม แล้วก็บวกกับ5เป็นจำนวนเต็มอะไร เต็มบวก แสดงว่าต้องมีสีฟ้าอีก5อันถูกปะ พออันนี้มันเป็นสีเดียวกันใช่ไหม แสดงว่าเราก็ต้องนับต่อถูกไหม เพราะว่ามันเป็นประเภทเดียวกัน ก็ต้องนับเพิ่มขึ้น ก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 คำตอบของเราก็คือ 7 อัน มาดูตัวอย่างที่2อันนี้ลบ3บวกลบ7ถ้าให้เป็นขวดน้ำสีอะไร สีแดงถูกปะ ช่องแรกคือลบ3ช่องที่2คือลบ7สิ่งของที่มันเป็นอะไร ประเภทเดียวกันมันรวมกันได้ไหม ได้ เราก็นับไปเลย จากอันนี้เป็นลบ3ใช่ไหม ก็เป็นลบ4ลบ5ลบ6ลบ7ลบ8ลบ9ลบ10เราก็จะได้อันนี้เป็นกี่อัน 10 อัน แต่10ในที่นี้มันคือลบ10ไปดูข้อต่อไป ทีนี้ถ้ามันเป็นลบ3บวก5ล่ะ ลบ3ก็คืออะไร สีแดง3อันถูกไหม5คือสีอะไร สีน้ำเงิน สีฟ้า5อันถูกปะ แล้วเราบอกว่าถ้าแดงกับน้ำเงินรวมกัน อย่างละ1มันก็คือจะเหลือ0ถูกไหม เราลองจับคู่สิ คู่ที่1คู่ที่2คู่ที่3แสดงว่าเราตัดไปกี่คู่3คู่ถูกปะ สิ่งที่เราเหลือคืออะไร สีน้ำเงิน2ฝา น้ำเงิน2ฝามันก็คือแทนด้วยเลข 2ดังนั้นคำตอบของเราคือตอบ2อ่ะตัวอย่างต่อไป แสดงผลลัพธ์ของ10บวกลบ12 10บวกลบ12หมายความว่าอะไรมีสีฟ้าทั้งหมด10ฝา สีแดงทั้งหมด12ฝาทำยังไงจับคู่เหมือนเดิม คู่ที่1คู่ที่2คู่ที่3คู่ที่4คู่ที่อะไร5 5แล้วก็6 7 8 9 10สุดท้ายมันจะเหลือกี่อัน มันจะเหลือ2อันที่ไม่ถูกจับคู่ไปใช่ไหมสิ่งที่เหลือเนี่ยคือสีอะไรเราก็ตอบเป็นเลขอันนั้น อย่างอันนี้เหลือสีแดง2อันสีแดง2อันมันคือแทนด้วยจำนวนเต็ม ลบใช่ปะ1อันคือแทนด้วยลบ1ถ้า2อันก็คือลบ2คำตอบของเราคือตอบลบ2อ่ะตัวอย่างที่5ให้นักเรียนแสดงผลลัพธ์ของลบ8บวก12หมายความว่าหนูมีสีแดงทั้งหมด8อันและสีฟ้าทั้งหมด12อันทำเหมือนเดิมเลยจับคู่ คู่ที่1คู่ที่2คู่ที่3แล้วก็จับไปเรื่อยๆบางคนอาจจะงงว่าเราจับคู่ไปทำไมใช่ไหม เราจับคู่เพื่อที่จะตัดเลขนั้นออกไปเพราะว่าเราจับคู่กันแล้วมันจะได้คำตอบเท่ากับ0 0ก็คือเราไม่เอามาคิดถูกไหม อ่ะคู่ที่5คู่ที่6คู่ที่7คู่ที่8อ่ะพอจับคู่หมดแล้วใช่ไหมสีแดงหมดแล้วลองมาดูสิ่งที่เหลือคือ สีฟ้าเหลือ1 2 3 4ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ4จากตัวอย่างครูว่านักเรียนน่าจะทำได้แล้ว ต่อไปเราก็จะลองทำใบงานให้นักเรียนเนี่ยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน QR code ที่ครูขึ้นบนหน้าจอนี้หรือว่ากดตรงลิงก์ข้างล่างใน YouTube ที่ครูวางไว้ว่าใบงานนะ อ่ะเราลองไปทำใบงานพร้อมกัน อ่ะสำหรับใบงาน อันดับแรกเลย ใส่ชื่อก่อนสมมติครูใส่ชื่อ อ่ะมันอาจจะเล็กหน่อย อ่ะข้อแรกเขาบอกว่าอะไร ข้อแรกเขาบอกว่า12บวก5 12เป็นจำนวนเต็มบวก5เป็นจำนวนเต็มบวกแสดงว่ามันก็ต้องเป็น บวกที่เพิ่มขึ้นถูกปะ12แล้วก็อะไร13 14 15 16 17คำตอบเราก็ตอบ17อ่ะข้อต่อไปลบ3บวกลบ9ลบ3เป็นจำนวนเต็มลบลบ9เป็นจำนวนเต็มลบแสดงว่ามันเป็นเลขประเภทเดียวกันเราก็นับต่อเลย ลบ9แล้วไปเลยลบ10ลบ11ลบ12เราก็ตอบลบ12ข้อนี้ล่ะ ลบ7บวก2อ่ะเห็นอะไรปะ ลบ7เป็นเต็มลบ2เป็นเต็มบวก มันคนละประเภทกันถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจับคู่ได้กี่คู่ 2 คู่ถูกปะ แต่สีแดงจะเหลืออีกกี่อัน สีแดงจะเหลืออีก5ตัว ดังนั้นเราก็ตอบลบ5อ่ะ ข้อต่อไป 19 บวกลบ3 เหมือนเดิมเลย อันนี้จับได้กี่ตัว จับได้3ตัว สิ่งที่เหลือคือสีอะไร สีน้ำเงินเหลืออีก สีน้ำเงินหักไป3ตัวก็เหลือ16อ่ะ เสร็จแล้วให้กดตรงที่เขียนว่า finish อ่ะ มันจะขึ้นมาให้ใส่ชื่อก็ใส่ชื่อตัวเองไปแล้วก็กด send ส่ง โอเค อ่ะ เรากลับมาดูที่เรื่องของเรา จากใบงานที่เราทำไปเมื่อกี้นี้เราสรุปได้ว่าอะไร ถ้าจำนวนเต็มบวกบวกจำนวนเต็มบวก จะได้ว่าอะไร จะได้เป็นจำนวนเต็มบวกที่เพิ่มขึ้นถูกไหม ถ้าเป็นเต็มลบบวกจำนวนเต็มลบ ก็จะได้เป็นจำนวนเต็มลบที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้ามันเป็นอะไร เต็มบวกบวกเต็มลบ หรือเต็มลบบวกเต็มบวก คำตอบของเราจะเป็นยังไง มันจะขึ้นอยู่กับค่าที่มากกว่า เช่นข้อสุดท้ายเมื่อกี้นี้มันเป็นอะไร 17 บวกด้วยลบ3 ทำไมเราถึงตอบตัวที่มากคืออะไร ตัวที่มากคือเลขที่มากกว่า นั่นคือ 17 ถูกไหม 17 กับ3เนี่ย 17 มากกว่า ดังนั้นเวลาเราตอบก็คือต้องเอา 17 ลบ 3 เหลือ 14 ทีนี้เราจะดูว่าเป็นบวกหรือลบให้เราดูจากตัวมาก ตัวมากคือ 17 แสดงว่าเราก็ตอบ 14 เฉยๆ สำหรับกิจกรรมสุดท้ายคือ กิจกรรมพาเธอไปหาจำนวนเต็ม ให้นักเรียนสแกน QR code ตรงนี้ เข้าไปหรือว่าจะกดลิงก์ข้างล่างที่ครูทิ้งไว้ก็ได้ เดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างให้ดู คือเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นหน้านี้ อันนี้ครูจะเล่นตัวอย่างให้ดูนะ มันก็คือพอเข้ามาใช่ไหมก็กด start อ่ะ มันก็จะขึ้นเกมนี้ใช่ไหม อ่ะ หนูก็เลือกตอบ6บวก9เท่ากับอะไร 15อ่ะ พอเราตอบปุ๊บ มันก็จะขึ้น อ่ะ ถูกใช่ไหม แล้วก็ไปต่อข้อต่อไปปุ๊บ ข้อต่อไปลบ3บวก7ถ้าเราอยากได้คะแนนเพิ่มนี่ให้เรากดตรงนี้คือคูณ2สกอร์ก็คือคะแนนเพิ่มเป็น2เท่า50 50ก็คือตัด choice ออก extra time ก็คือเพิ่มเวลา สมมติว่าครูเลือก x คูณ2แล้วมันจะมีช่วงโบนัสเราใช่ไหม ก็คือมันจะมี100 point คูณ3บวก200ลบ50แล้วคูณ2ก็คือเราสุ่มอะไรก็ได้อะเหมือนเล่นเกมปกติเลย อ่ะสมมติครูคูณ3แสดงว่าคะแนนเนี่ยครูเนี่ยคูณ3เข้าไป อ่ะ ขอให้นักเรียนไปทำเอง สุดท้ายแล้วอย่าลืมใส่ชื่อตัวเอง ไว้เจอกันคาบต่อไปค่ะ